สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม 2018 เนี่ย เป็นวันที่ ดาวพุธกับดาวเกตุเนี่ยเขาจะย้ายราศีกันนะคะ คลิปนี้ก็เป็นของชาวราศีมีน เดี๋ยวเรามาดูว่า ดาวสองดวงเนี่ยย้ายแล้วจะมีผลยังไงกันบ้าง เราดูที่ดาวเกตุก่อน ดาวเกตุวันที่ 19 กรกฎาคมค่ะ จะย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีมิถุน อยู่ที่มิถุนเนี่ยอยู่จนถึงที่ 13 กันยายนเนาะ ประมาณ 2 เดือน มาอยู่ในตำแหน่งของพันธุ พันธุก็หมายถึงอะไรบ้าง หมายถึงของบ้าน คนในครอบครัวคุณเอง รถที่ดินก็ได้ค่ะ ที่ทำงานก็ได้ หรือที่ทำมาหากินของแต่ละคนอาจจะเป็นลักษณะตลาดอะไรก็ได้นะคะ ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะ ทีเนี้ยพอย้ายมาตรงนี้ปุ๊บ ดาวเกตุเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งแล้วนะ หรือเป็นเรื่องของ จิตวิญญาณเอง หรือสิ่งลี้ลับก็ได้ค่ะ พอมาอยู่ตำแหน่งพันธุปุ๊บ ก็มองว่าบางคนน่ะอาจจะมีการขึ้นบ้านใหม่เกิดขึ้นไหม มีการทำบุญเลี้ยงพระเกิดขึ้นไหม หรือบางคนน่ะอาจจะมีการ บูชานำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาไว้ที่บ้านก็ได้ค่ะ หรือคนในครอบครัวเราเองเนี่ยสามารถสัมผัสเรื่องพวกนี้ได้ สิ่งลี้ลับลึกลับได้ อันนี้บอกเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ทุกคนนะ ต้องบอกอย่างนี้ หรือบางคนน่ะมีเกณฑ์ได้บ้าน ได้รถ ได้ที่ดิน ที่ทำงาน ที่ทำหากินต่างๆ ร้านค้าอะไรเงี้ย เป็นแผงเล็กๆอะไรก็รวมได้หมด รวมถึงบางคน อาจจะได้พบ ญาติพี่น้องที่คุณไม่รู้จักกันมานานก็ได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีการเดินทางกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ ที่เราไม่ได้ไปหาท่านนานแล้ว หรือท่านอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย อันนี้อาจจะมีโอกาสคือเป็นช่วงเป็นวันหยุดไหม เราอาจจะกลับไปหาคุณแม่อะไรเงี้ย เพราะมันก็เป็นรอยต่อของวันแม่ด้วยเนาะ ต้องดูแต่ละคนนะคะ ทีนี้ ดาวเกตุเองก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คือเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวคุณเอง เกิดในเรื่องของบ้านรถที่ดิน แล้วก็ที่ทำงานหรือ ร้านค้าตัวเองก็ได้ แล้วก็พวก เวลาคุณไปเช่าบูธอะไรเงี้ย ลักษณะเงี้ย ก็ต้องระมัดระวังด้วย อาจจะเกิดสิ่งดีหรือไม่ดีเนี่ย อยู่ที่สถานการณ์ของแต่ละคนนะ แล้วก็อยู่ที่บุญกุศลของแต่ละคนด้วย อันนี้ต้องบอกก่อน เพราะบุญกุศลทุกคนมากน้อยไม่เท่ากันนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอะไรอ่ะ ช่วงนี้มันหน้าฝน น้ำ พายุ ลมแรง อย่างนี้นะคะ ถ้าร้านเรา มีต้นไม้ใหญ่อยู่ไหม ตัดแต่งให้เรียบร้อยค่ะ บ้านเราเนี่ยมีต้นไม้ใหญ่ไหม ก็ตัดแต่งให้ดี หรือเราจะไปจอดรถที่ไหนหรือเปล่า ไปจอดรถใต้ต้นไม้ไหม ดูว่าใต้ต้นไม้นั้นน่ะมีความเก่าแก่มากน้อยเพียงไร เพราะว่าอาจจะมีของ พวกกิ่งไม้มันหักลงมาไหม นะคะมันก็ต้องระมัดระวังนิดนึงหรือบางทีอ่ะ เขาเรียกว่าถ้าใครมีการรีโนเวทบ้านตัวเองหรืออะไรลักษณะนี้มีการซ่อมหลังคาอะไรอ่ะก็ ถ้ายังไงจริงๆนะ จ้างช่างเถอะค่ะ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่า มันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไหมของแต่ละคนนะคะอันนี้เป็นการป้องกันได้นะทุกอย่างอ่ะ เรารู้แล้วเนี่ยเราสามารถป้องกันได้นะคะก็ลองดูตามสถานการณ์ของตัวคนนะ ทีนี้ ดาวพุธเนี่ยวันที่19ก็ย้ายเหมือนกัน ดาวพุธเนี่ย19กรกฎาคมย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีมิถุนอยู่ที่มิถุนเนี่ยจนถึงวันที่3สิงหาคม ของคุณเนี่ยเป็นเรื่องอะไรพันธุอยู่ในเรือนพันธุ เขาบอกว่าคุณจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้มีหลักฐานมั่นคงเกิดขึ้นก็ได้หรือมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง แล้วก็รวมถึงที่ทำมาหากินของคุณเอง และก็เป็นที่รักของคนในครอบครัวทีนี้เราก็มองอีกว่า อย่างบางคนที่บอกถ้ามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเนี่ย ก็ต้องบอกนะว่า จะ ถาวร ชั่วคราวอยู่ที่พื้นเดิมเราว่าดาวพุธเราอะ ตำแหน่งอะไรเล็กใหญ่ ดาวพุธ เป็นตำแหน่งอะไรบอกก็บอกตามนั้นแล้วก็รอบอายุอีก อยู่ในตำแหน่งดีหรือเปล่า นะคะเนี่ยจะแตกต่างกันตรงนี้บางคนอาจจะมีบ้านมีรถอาจจะเป็นบ้านมือสองก็ได้หรือยังไงบางคนไปเช่าคอนโดไปเช่า แตกต่างกันไปนะคะเพราะอยู่ที่พื้นเดิมทั้งหมดแต่อันนี้คือเป็นดาวจรนะก็บอกว่า ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ดีมากดีน้อยเนี่ยต้องแตกต่างกันแล้วค่ะบางคนน่ะถ้าพูดถึงในเรื่องของเรื่องการทำมาหากินน่ะมันก็มองได้ว่าบางทีคุณอาจจะได้ที่ทำหากินเช่นบางคนอาจได้แผงค้าขายของเนี่ย ได้แบบถาวรเลย บางคนก็อาจจะลักษณะว่า เหมือนแบบ เวลาเราไปตลาดที่เขามีงานพวกอีเวนต์ขายของเนี่ยอาจจะตรงนี้3วันไปงานนี้อีก3วันอะไรลักษณะนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะอยู่ที่ พื้นเดิมของแต่ละคนนะคะ ก็ต้องไปปรับนะถ้ายังไงมองว่าเป็นสิ่งที่ดีถ้าคุณ ได้อะไรไม่ว่าจะเป็น ที่ถาวรหรือที่ชั่วคราว ขยันทำงานกันให้ดีๆเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์กับคุณเองนะรวมถึงอาจจะมีพวกลูกค้าอะไรเข้ามาในร้านคุณด้วยก็ได้แม้กระทั่งบางคนเนี่ย ถ้าบางทีอ่ะ เราไม่ค่อยได้เจอคุณแม่อาจจะมีคุณแม่มาหาเรามาเยี่ยมเราที่พักก็ได้นะคะก็ดูดีๆนะว่าเป็นเรื่องอะไรของแต่ละคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ